คุณมดใช่ไหมเดอะมด
ขอเล่า
เดอะมดเชิญเลยค่ะ
ใช่ค่ะขอเล่าประสบการณ์ผู้สร้างนะคะ
จ้าจ้า
อันนี้ไม่ได้มาจากตัวด้านในแต่ คือไปหาพระผู้สร้างจริงๆนะคะที่มิติที่12นะคะ จะเล่าว่าเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วอ่ะ ไป แล้วท่านก็เรียกมาให้ลูกแก้ว กลมๆนี่แหละค่ะก็เลยเก็บเอาไว้มันจะเก็บไว้ไหนกลัวหายก็เอาไว้ ในร่างกาย พอเอาไว้ในร่างกายปุ๊บ ลูกแก้วก็จะใหญ่ขึ้นเราเข้าไปนั่งอยู่ในลูกแก้ว แล้วท่านก็บอกว่าเอาไว้คุ้มครองนะ แล้วก็อะไรงงๆใช่ไหมคะพอลงมาปุ๊บ เชื่อไหม 3-4 เดือนที่ผ่านมาล้มบ่อยมาก ทั้งๆที่แต่ก่อนไม่เคยล้มเลยแล้วล้มแรงด้วยคือสัมผัสตอนล้มว่ามันแรงมากถ้าเป็นคนอื่นต้องไปหาหมออ่ะเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวเอาเข่าลงแรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ล้ม รู้สึกว่ามันแรงแต่พอลุกขึ้นอ่ะเหมือนไม่ได้ล้มเลย เหมือนเป็นลูกแก้วป้องกันอยู่อะค่ะคือไม่เจ็บเลยไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียว ล้ม3 ครั้งแล้ว ก็เลยอ๋อแบบนี้ละมั้งที่ท่านคงจะรู้ล่วงหน้าว่าเราแบบ ล้มอาจจะด้วยกรรม กำลังคิงเคลียร์อยู่แล้วมั้งคะว่ามันต้องเอาแบบต้องเอากรรมออกให้หมดอ่ะ มันก็เลยล้ม หลังจากนั้น 3-4 เดือนเนี่ยเพิ่งจะสักอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือว่าตัวเองขึ้นไปหาพระผู้สร้างบ่อย ขึ้นไปจนเกรงใจท่านนะคะชอบไปคุยกับท่านเสร็จแล้ว ก็ไปบอกท่านว่า อย่าล้มอีกนะคะกลัวว่ามันจะ เป็น ท่านก็ยิ้มท่านก็เฉยๆแล้วท่านก็ ให้มงกุฎมาค่ะ ท่านก็เป็นคนสวมมงกุฎให้แล้วมงกุฎใหญ่มากมงกุฎเหมือนเป็นมงกุฎ พวกสมัยก่อนอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าเพราะอะไร ท่านให้มงกุฎมาแล้ว เมื่อวันอาทิตย์ก็ไปทำบุญก็นั่งสมาธิที่วัดนั่นนะคะ ก็นั่งเฉยๆกะว่าจะไม่ขึ้นไปหาท่านละเกรงใจท่าน อยู่ดีๆว่ากะจะไม่ออกตาที่3อยู่ดีๆแค่กะว่าจะไม่ออกปุ๊บมันออกเลย โอ้ยไม่อยากไปจะไปไหนดี ก็ถ้าไปเนี่ยนกฟีนิกซ์จะมารับทุกครั้ง ก็จะมาเลยค่ะนกฟีนิกซ์ก็เลยขี่ขึ้นไปขี่ เสร็จปุ๊บนกฟีนิกซ์หมุนนะคะหมุนสูงๆแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ก็เลยโอ๊ยไปไหนไปไหนไปไหน เสร็จปุ๊บนกฟีนิกซ์เหวี่ยงลงมา หาพระผู้สร้างอีกก็เลยอ้าย ยังไปฟ้องพระผู้สร้างนะคะว่า ท่านดูค่ะนกฟีนิกซ์เหวี่ยงหนูลงมาเนี่ยค่ะ ท่านก็ยิ้ม เสร็จปุ๊บท่านก็ ท่านมาใกล้ๆอะค่ะแล้วก็มาพูดอะไรไม่รู้ตรงหัวเหมือนกระเป๋ามนอะไรสักอย่างนึงอะ เสร็จแล้ว ท่านก็บอกว่าเจ้าจะเป็นแสงสว่างให้กับโลก แล้วเห็นแสงอะแสงสีขาวของพระผู้สร้างสว่างแบบ ไม่เคยเห็นสว่างขนาดนี้มาก่อนสว่างมาก เสร็จแล้วเราก็เลยมาส่องไปที่โลก พลิกโลกให้เห็นทุกๆด้านของโลกส่องไปถึงจักรวาลทุกดวงดาวทั้งหมด เนี่ยค่ะเสร็จแล้วก็จิตก็ค่อยๆกลับ ก็เลยอยากจะมาเล่าประสบการณ์ว่ามัน เหมือนตัวเองต้องมีหน้าที่อะไร ในโลกใบนี้ ท่านถึงบอกเราว่าเนี่ยให้มงกุฎแล้วก็ให้ เป่ามนต์ด้วยอะค่ะก็เลยมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวให้พี่นนท์ช่วยตอบนะคะประสบการณ์ของคุณมดพี่นนท์เชิญเลยค่ะ
ครับก็คุณมดไม่ได้ถามคุณมดมาเล่า
เขาถามว่าเป็นประสบการณ์
แล้วก็ในการเล่า
เป็นประสบการณ์
มันก็มีคำตอบอยู่แล้ว
ค่ะ
มันก็ได้รับภารกิจมาแล้ว ได้มอบหมายให้แล้ว แล้วก็ได้ให้เห็นถึง ภารกิจที่ต้องทำ พลิกโลกให้ดู อันนั้นแหละก็คือภารกิจที่ถือแสงมา
ค่ะก็เคยถามท่านท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาบอกเอง ก็เลยรอค่ะเป็นพี่นนท์หรือเปล่า
พี่มดก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแหละ นะ ก็เนี่ยมาช่วยกัน ในการนี่แหละพวกเราทุกคนนี่แหละกำลัง ทำหน้าที่ ช่วยโลกอ่ะเป็นประกายแสงสว่าง ไป balance ขึ้นมวลรวมที่คนทั้งโลกมิติสามเขาส่งออกมาไงมันก็จะเปลี่ยนเป็นบรรยากาศที่สว่างขึ้น นั่นคือทิศทางที่เราจะนำโลกก้าวข้ามไปสู่ไทม์ไลน์ใหม่ ที่ สงบสันติ เป็น โลกแห่งยูโทเปีย ตามเจตนาของพวกเรานี่แหละ ก็มาช่วยกัน ทุกคนนี่แหละ ไม่ใช่เฉพาะพี่มด หนึ่งแสง รู้ไหมแสงดวงอาทิตย์ตรงกลางใจเราเนี่ย มันสว่างไสว ยิ่งใหญ่มากนะใหญ่กว่าดาวฤกษ์อีก เพราะว่า ดาวฤกษ์เนี่ยมันก็มีขอบเขตจำกัดในการส่งแสงสว่างออกไป แต่แสงสว่างจากจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นมาที่เปล่งประกายแล้วขยายตัวเนี่ยมันไร้ ขอบเขตจำกัด สว่างไปได้ทั้งอนันตจักรวาล สว่างขึ้นไปถึงอัปเปอร์โวเลย ครับ
ค่ะเคลียร์ไหมคะคุณมด
ขอบคุณค่ะ คงต้องรอคงจะมีคำตอบอะค่ะค่ะ
คือจริงๆในคำถามหรือเป็นเรื่องเล่าที่คุณมดเล่ามันมีคำตอบในตัวมันเองอยู่แล้ว keyword ที่พระผู้สร้างพูดว่าจงเป็นแสงสว่างให้กับโลกแล้วก็พลิกโลกให้เราดูคือจริงๆคุณมดก็ทำหน้าที่แสงสว่างและความรักให้กับโลกอยู่แล้วแล้วนั่นก็คือเราทุกคนก็กำลังทำหน้าที่นั้นอยู่เช่นเดียวกันซึ่งทั้งหมดคือพลังมวลรวมที่จะพลิกโลกให้เขาเรียกว่า ฟื้นคืน สู่ โลกใหม่ในยุคทองสู่จิตสากลซึ่งเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความสันติสุขสามัคคีปรองดองความเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ไร้จิตที่แบ่งแยกซึ่ง เวลานี้ทุกคนก็เป็นแสงสว่างและความรักร่วมกันอยู่แล้วนะคะ คุณมดก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถือแสงแล้วก็ทำภารกิจนั้นอยู่แล้วเช่นเดียวกันที่แรกเล็กก็จะถามต่อไปว่าแล้วตอนนี้คุณมดคิดว่าตัวเองทำภารกิจแล้วหรือยังล่ะคะ ตอบหน่อยค่ะ
คือก่อนหน้านั้นก็เป็นอาจารย์สอบอารมณ์คนนะคะที่เขามาปฏิบัติธรรมก็ปลุกให้เขาตื่น น่าจะเป็น100 คนแล้วอะค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้ก็ สอน ธรรมะสอนอะไรอย่างเงี้ยในผ่านเฟซอยู่แล้ว ค่ะแล้วก็บอกเนี่ยเรื่อง อะไรที่มันแบบลึกๆเนี่ยก็บอกอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ
ของมดเนี่ยใช้ชื่อเฟซว่าอะไรนะคะ
เฟซนะคะเดอะมดเนี่ยค่ะ
จ้ะจ้ะ อ๋อเดี๋ยว
อ๋อเฟซเหรอ
จ้ะเฟซบุ๊ก
เฟซ ธรรมดาของคนชื่อมดค่ะ
อ๋อ ได้เห็นได้อ่านอยู่ก็เป็นอะไรที่งดงามเนาะคือเนี่ยแหละก็คือภารกิจที่เราได้ทำอยู่แล้วมด มันไม่มีอะไรที่มดต้องตั้งคำถามแล้วเพราะนั่นคือสิ่งที่มดทำอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วเป็นมาโดยตลอดแล้วก็เป็นอยู่แล้วก็เป็นตลอดไป นี่แหละคือภารกิจของพระผู้สร้างคือ God ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยแล้วเราก็ยินดีด้วยที่มดได้มีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมแบบนี้นะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณมด
ค่ะค่ะ
ค่ะมีท่านใดอยากแลกเปลี่ยนเชิญเลยค่ะมันงดงามมากๆเลยนะวันนี้เหมือนจะเป็นพอยต์หลักเลยวันนี้สารจากพระผู้สร้าง เชิญเลยค่ะ
จะเล่าเรื่องพระผู้สร้างอีกอันหนึ่งอะค่ะ
จ้ายินดีจ้ะ
คือว่า ตอนขึ้นไป มิติที่12นะคะมองลงมาจะเป็นมิติล่าง11 10 19 9 8 7เป็นชั้นๆเลยค่ะ แปลกดีอะค่ะแต่พอมองขึ้นไปบนฟ้าไม่มีมิติแล้ว เป็นภูเขาเป็นท้องฟ้าเป็นธรรมดา ค่ะก็เลยมาฟังค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยจ้า เล็กจะขออนุญาตให้พี่นนท์กล่าวปิดสำหรับการสนทนาประสารักในวันนี้นะคะเรียนเชิญครูพี่นนท์เลยค่ะ
ครับก็ เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับกับประสบการณ์ หลากหลายของทุกๆท่าน นะครับก็นับว่าได้ ก้าวหน้าและวิวัฒน์ไป นะ แล้วก็หลายคนก็ได้ของขวัญได้รางวัล นะ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเรามาอยู่ที่นี่เราก็ได้รางวัลตลอด นะครับซึ่ง รางวัลมันก็มาจากประสบการณ์ทั้งด้านบวกและด้านลบของเรานี่แหละที่เราเจอ ที่เราได้เห็นเราได้เป็น ซึ่ง <coughs> ของขวัญและรางวัลเหล่านี้ มันก็คือการ ได้ทำความรู้จักทำความเข้าใจทุกแง่มุมของชีวิตนี่แหละ นะ ซึ่งความจริงของชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะ ปรารถนาแต่ความ สุข สมบูรณ์สมดุลพูนสุขอย่างเดียวในโลกทวินะซึ่ง มันจะไม่เป็นแบบนั้น แต่ เราจะเห็นความจริงของ ทุกแง่มุมของประสบการณ์ นะทั้งด้านสุขด้านทุกข์ แล้วเราก็รู้สึกตัวและทำความรู้จักทำความเข้าใจกับทุกๆเรื่องราวนั้น นะซึ่งมันก็จะ กลับมาเป็นตัวเองได้อย่างแท้จริงในที่สุด จากการที่เราได้ รับของขวัญเหล่านี้แหละ นะ ถ้าเรามองจากมุมของมนุษย์ใช่ไหม จิตใจอีโก้มันก็จะ ทุกข์มันจะสุข แต่ถ้ามองมุมจิตวิญญาณมันก็คือประสบการณ์ การขยายตัวของจิตสำนึกเรา ตัวตนใหม่ที่เราได้สร้างสรรค์นั้นมัน งดงาม และทุกสิ่งมันงดงาม มันเป็น รางวัลทั้งสิ้น แล้วก็ยังมีโอกาสให้จิตวิญญาณมัน ได้ แสดงออก ผ่านอารมณ์ผ่าน ความคิด ผ่านความกลัวความเชื่อเหล่านี้ล้วนเป็นการแสดงออก ซึ่งเขามาเพื่อที่จะ มาทำความรู้จักนี่แหละ และของขวัญและรางวัลเหล่านี้ มัน เป็นของเลอค่า มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของเราอะนะที่บันทึก แต่ละตัวตนหน่วยย่อยเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลความรู้ที่ส่งเข้าไปยัง ตัวตนแก่นแท้ของเรา ต้นธาตุต้นธรรมเรา ทุกตัวตนหน่วยย่อยเนี่ยมันก็จะส่งข้อมูล ความรู้เหล่านี้เข้าไป เก็บเอาไว้ใน Akashic Record ซึ่ง มันเป็นการ มาสร้างสรรค์ และทุกเหตุการณ์นั้นก็ล้วนเป็นการสร้างสรรค์ทั้งสิ้น แต่ว่าถ้ามองมุมอีโก้ใช่ไหมมันก็คือ ความทุกข์ และเราก็จะ หลีกหนี นะเพราะเราไม่ชอบมัน แต่จิตวิญญาณมันชอบ แล้วเนี่ย ความจริง อันแท้จริงที่เรามาอยู่ที่เนี่ยไม่ใช่ว่าเรา จะหลีกหนีมัน โดยที่ไม่เรียนรู้กับมัน ทั้งที่แผนของเรานะเรามาเพื่อที่จะ มาเรียนรู้เชิงประสบการณ์ ดังนั้นเนี่ย หลายคนก็ใช้วิธีที่จะหนีมัน พอเจอความทุกข์ความกลัว เราก็จะหนีเข้าไปสู่ความว่างไปสู่อนัตตาใช่ไหม อันนั้นพอออกจากอนัตตามา ออกจากความว่างมาเจอโลกวุ่นวาย มันก็ต้องหนีอยู่ตลอด นะอันนั้นแสดงว่าเราไม่ได้ ดำเนินตามวัตถุประสงค์ของจิตวิญญาณ ถ้าจิตวิญญาณที่เขา มา มีจิตสำนึกตระหนักรู้อยู่ในร่างกาย แล้วเนี่ยเขาจะมีความพร้อมนะ เขาก็จะรู้จะเห็น ทั้งบวกทั้งลบโดยที่เขาไม่ได้ลงไปจำกัด ลงไป กะเกณฑ์ไปหล่อหลอมรูปร่าง นะเขาก็จะเห็นเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ แล้วเนี่ย แดนพระเจ้าแดนนิพพานมันก็อยู่กับเรา โดยอัตโนมัติเลย ที่ปลอดภัยก็อยู่กับเรา แล้วก็เป็นบุคคลที่เข้มแข็ง และมีพลังอำนาจที่ไม่มีสิ่งใดจะมาทำให้เราหวั่นไหว นะ แม้จะอยู่ในที่มืดมิดเราก็ส่องสว่าง อยู่ในที่มัน smooth เราก็ไม่ติดตรงนั้น นั่นแหละเรียกว่า เป้าหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณที่เขาต้องการให้เราเป็น นะก็คือความสมดุลได้ทุกที่ ด้วยการเผชิญเหตุการณ์ต่างๆด้วยความสมดุลนั่นแหละเรียกว่าความปลอด แล้วเมื่อนั้นเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่กับเราเลย แล้วก็มันจะ เรียกว่าหล่อหลอม หลอมรวมทั้งหมดทั้งมวลไว้ภายใน มันจึงไม่แยกจากกันมันจึงเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะว่าใจที่มันเปิดกว้าง กว้างพอที่จะรองรับได้ทั้งดีและร้าย ทั้งสูงทั้งต่ำทั้งดำทั้งขาวไว้ข้างในได้ มันจึงไม่มีความแตกต่างระหว่างดีร้าย อันนี้แหละเขาเรียกว่าการพ้นจาก โฮโลแกรม พ้นจากแมทริกซ์มายา อันนั้นเนี่ย เราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนด้วยความสมดุลนี้ด้วยความพร้อมนี้เราก็สามารถอยู่ ทุกที่ได้อย่างแท้จริง แต่ถ้าหากไม่ ก็ไม่มีที่ไหนที่จะเหมาะสมกับเราเราก็จะคอยหลบหนีตลอด เพราะว่าพื้นฐานข้างในลึกๆมันคือความกลัวไง และความกลัวมันจะเป็นตัวบล็อก มันจะเป็นตัวจำกัดมันเป็นโฮโลแกรมที่กักขังเรา เพียงเราไม่กลัวสักอย่างเดียวเนี่ย จักรวาลอยู่ในมือเราเอง วันนี้ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เราจะพบกัน วันพฤหัสนะครับ 4 นาฬิกา สวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี